ค่ะนะคะแล้วก็ พี่ที่อยู่ใน TikTok นะคะ ก็สามารถ search ได้เลยนั่นเองค่ะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยำป้ากบนะคะมีไปถึง
ปาล์มต่อ
20 สาขาแล้ว ใครสั่งยำป้ากบเนี่ยจะได้ชิมก่อนเลยนะคะ ว่ารสชาติถูกใจไหมนะคะ เห็นไหมก็สามารถบอกรสชาติได้เลยนั่นเองค่ะนะคะนี่ป้ากบกำลังยืนยำอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ป้ากบนะคะ ป้ากบวันนี้ยิ้มไม่ออกเพราะป้ากบเหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะสู้ตายค่ะแม่
สู้ตายนะคะกำลังยำอะไรนะครับพี่ป้ากบ
แกงค่ะ
ยำหอยแครงยั่วยั่ว นะคะ ก็มากันได้เลยจ้าเพื่อนๆจ้า
ยำแซลมอนกลาง
ปลาร้าไหม
ไม่ล้า ยำแซลมอนกลางไม่ล้า21ครับ
ยำแซลมอนบ้านไหนจ๊ะ
แซลมอนจ้า ไว้ชิมจ้า ยำธรรมดาไม่ล้าครับ ล้าไหมยำธรรมดา
ป้ากบยำ 3 แซ่บนะฮะสาขาประชาราษฎร์ บำเพ็ญ24ห้วยขวางครับ
ยำธรรมดาไม่ล้าสองอย่าง
หมูยอไข่เค็มแดงบ้านไหนจ๊ะ21
นี่ที่เดิมครับ
ปลาร้าไหม
ไม่ล้าครับ
เผ็ดไหม
เผ็ดกลาง
ไม่ล้านะ
คิวที่21แล้ว ยำอะไรนะครับ ทุกอย่าง มีทุกอย่าง ได้ทุกอย่าง เป็น500ใช่ไหม น่าจะเป็นทะเลอะครับ กุ้งอะไร
20ของปลามันไหนอันไหนเอ่ย
ปาล์ม
ไข่หมึก
ปาล์มอะไรนะ
ไข่หมึกหนึ่งปลาร้านะแล้วก็ไข่ปูหนึ่งปลาร้านะ เผ็ดไหม เผ็ดได้นะ
หมึกสายหมดยางหมึกสายหมดข้างล่าง
กินไหม
ยำไข่หมึกยำไข่ปูเนาะของปลา22เนี่ยหลักยา22อันนี้ของปลาเนี่ยปลาคือ24มึงหมดยัง มันไม่ต้องใส่แล้วไม่เป็นไร
อุ้ยโดนไหม โดนไหม เย็ดมาค่ะ
<laughs> ตกใจ
ของปาล์ม ไข่หมึกไข่ปู
อืม
เอาผักเยอะๆนะเอาผักเยอะไหม
ต่อด้วย เนี่ยพี่เราเยอะเลย
ต่อได้เลย22 22
22บ้านไหนจ๊ะ
22ครับ
ยำปูจืด ปูจืดไหนนะ
ปูจืดไม่ได้มาโชว์
22มีกุ้งปูม้าสุกหนึ่งนะปูม้าสุก ปูม้าสุกปลาร้าเผ็ดกลางนะแล้วก็ปูจืดปลาร้าเผ็ดมากแล้วก็
พริกหมดไป2 ถังแล้วนะสำหรับ
ยำหมูยอปลาร้าเผ็ด
ร้านยำสาขา ประชารัฐบำเพ็ญ 24นะ
มาก หมูยอเติมด้วย
ถังที่2นะฮะ
หมูยอ
ตั้งน้ำต้มหน่อย
ปูจืดมาแล้วปูจืดมาแล้ว ไม่ทานปูม้าเหรอครับ ไม่ทานปูม้าเหรอครับ
ทานแล้วค่ะสั่ง
อ๋อสั่งแล้ว
ชอบหนูไหม
นัวๆชอบไหมนะ ชอบนัวๆไหมชอบชอบชอบ เสพชูรสเหรอ
เลยเห็นไหมถ้ามาที่นี่ต้องน้องรส
เลิศ โอ้โหประกบล้อเล่นนะคุณใส่แล้วขนาดนั้น
อ่ะชิมก่อนนะ
สองช้อนพูน โอ้โหผงฟุ้งฟิ้ง
เป็นไง มันเป็นไง
เขาชื่อคุณอะไรแล้ววะเจ้าของร้าน
เขาแป๊ะ
รู้
เฮ้ยเอา
คุณรุ้ยืนคู่กับประกบให้รูปหนึ่งได้ไหม
มะนาวไหม รู้หรอกนายถ่ายไปทำอะไรอ่ะ
อันนี้เผ็ดมากนะคะ
อะไรนะ พี่โจ
เดี๋ยวเผ็ดอีก เผ็ดพอแล้วใช่ไหม
โอ้กัดสุดตา
เอาประกบยืนคู่คุณรุ้เลยเดี๋ยวทำภาพปกหน่อยเร็ว
อาทำพับปกพับปกอ่ะ พับปกพับปก
หนึ่งสอง ยุบนะคะ โอเคเดี๋ยวจะปิดรายการแล้ว วันนี้เชื่อว่าทุกคนคงจะสนุกนะคะกับการกินยำของ
ตอนนี้ยังไม่มีไข่แมงดาใช่ไหม แมงดายังไม่มี
ยำปูม้าสด
ซุกซุก
เตงไม่ใช่เป็นพี่เตง เตง
ปูม้าใส่
ดูครับว่าใส่อะไร หูไข่ ไข่ทะลัก
มีไข่ด้วยเหรอ ไข่ประกบทะลักนะฮะ
เนี่ย
เฮ้ยไข่ปู
ไม่ออก
นี่
ปูม้านี่
โหถ้ากินสดนะสุดยอดเลยนะ
นะ มาลวก
ไม่ลวก
ตามไปลวก
สด
โอเคต่อไปปูม้าไม่
ที่23จ้าปูม้าสดนะปลาร้าเผ็ดมากแล้วก็หอยแครงเผ็ดกลางปลาร้าไหมจ๊ะ ปลาร้านะแล้วก็ แซลมอนกับของทะเลหนึ่งอย่างอะไรดี แซลมอนเป็นอะไรดีหมึกสายไหม โอเคปลาร้าหมดเลยนะ
ปูม้า ปูม้าเพิ่มหมูยอนะคะ
ตัวเองเดี๋ยวชิมก่อนนะ อะไรเพิ่มเติมบอกได้นะจ๊ะ อะไรเพิ่มไหม ได้เนาะ ไข่ เลือกเองก็ต้องมีไข่ใช่ไหมพี่โจถ้าสำหรับหนูอะ
ใช่ครับ
เลือกปูอะ
แล้วมันสุกว่าประกอบนะ
อันนี้ไม่อันนี้สดนะ
อ๋อสดใช่ไหม
ใช่
เลือกยังไงครับป้ากบ
ฮะ
ว่ามีไข่เนี่ย
มันบอกเป็นเคล็ดลับ
<laughs> เลือกที่เป็นตัวเมีย
เราจะแอบไปซื้อบ้างเดี๋ยวจะได้มีไข่
ถ้าเป็นแต่เนี้ยถ้าเป็นชายถึงจะรู้เคล็ดลับแล้ว
เป็นตัวเมีย
<laughs>
ตอนนั้นไปมหาชัยอ่ะ แม่ค้าหลอกเขาบอกว่าเนี่ยตัวแบบนี้นะถ้ามีตัวแบบนี้สีแบบนี้มีไข่ เลือกแบบนี้มาไม่มีไข่สักตัวหนึ่ง
ไอตัวมีไข่เอาไข่อีกราคาหนึ่งไง
<laughs> ใช่
คิว24ครับ
ก็ไปนั่งที่ทานเรียบร้อยแล้ว
24 ครับ
ก็คลิปนี้ก็คงจะ
24
เอาไว้เท่านี้นะครับก็ใครเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็
25ครับ
ฝากร้านประกบนะครับเดี๋ยวสาขาต่อไปนะครับวันที่ 3ก็มีรามอินทราซอย5นะครับวันที่7ที่
25ครับเลือกผักเลยจ้า
ลาดกระบังใช่ไหมครับประกบ
วันเดือนวันที่3วันที่3รามอินทราวันที่7ลาดกระบัง
วันที่ 3 7ลาดกระบังแล้วก็วันที่ เท่าไหร่นะมี
วันที่3รามอินทราวันที่7ลาดกระบัง
โอเคครับถ้าใกล้ๆแถวนี้
3 รามอินทรา 7 ลาดกระบังนะฮะ สาขาต่อไปนะ
ใครอยากเจอประกบถ่ายรูปกับประกบหรือว่าอยากจะไปชิมฝีมือประกบก็ไปกันได้นะครับ หรือว่าเข้าไปตามติดตามไว้ที่เพจประกบก็ได้ครับ
พี่จะหมดอีกแล้วว่ะพี่โจ
ฮะ
ฮะ
พี่จะหมดอีกแล้ว
คลิปจะหมดอีกแล้ว
เตรียมปั่นเตรียมปั่น
ปั่นเรียบร้อยแล้วลูกปั่นแล้ว
ต้องเตรียมไว้ถังใหญ่ๆ
3 รอบแล้วครับ
3 รอบแล้วนะ
จะ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับ
ชิมช้อนด้านล่างก่อนจ้ะ โอเคแล้วนะรสชาติมันเป็นไง
เพิ่มหวานใช่ไหม
มันปี๊ดเลยใช่ไหม
ให้เพิ่มหวานไม่ใช่เหรอ
อะไรเดี๋ยวชิมอีกทีได้อ๋อกินหวานนำใช่ไหม
หวานอีกนิดนึง
อ่ะลองดูดี ไม่ต้องกลัวช้อนเรามีเยอะ เจง เจงชิมอีกทีไหม บอกสูตรไปแล้วไง นี่แหละคือเคล็ดลับ
เอาถ่ายรูปคู่ประกบกับน้องรุ้หน่อยได้ไหมฮะถ่ายรูปคู่จะไปทำภาพปก นี่ก่อน
ฮะมา
อ๋อจะถ่ายรูปคู่เจ้าของร้านกับประกบไหม
ได้
หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสาม ไปอีกแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคครับ
อ๋อลืมจูบปาก <laughs> ช่วงนี้จูบไม่ได้นะฮะ สวัสดีครับสั่งยำไหมครับ สั่งยำได้นะ มีที่จดอยู่ด้านนู้นนะ
ช้อนไหนต่อ24ค่ะ
24ครับ
ยำประกอบเผ็ดกลางไม่ล้า
23เหลือ1 24ครับ 125
24อยู่ไหนอะ
คุยกันได้นะครับคุยกันได้นะครับ
24อยู่ไหนรถ
24ครับ24 24ครับคิวที่24ครับ ไม่มีนะเอา25ยำเซ็ต
ของเรียนเซ็ตสุกนะปลาร้าไหม
เป็นยำอลังการ
เป็น 500ปลาร้า เผ็ด
26ครับ26เลือกผักเลยจ้า
มันได้สุกสดคนกัน500ก็คือชุดใหญ่อลังเลย
ทูโทนทูโทน
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวชิมก่อนนะ
หาตามกินจากเพชรบุรี อ๋อ
เพชรบุรีต้องออยออฟยำร้านครับ
อ๋อกินแล้ว
เป็นไง
ขอแซลมอนมาให้หน่อยจ้า กินแล้วหนูก็สั่งมากินกรุงเทพเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ
มาทุกสาขา
อ่า อันนี้รวมเวอร์อลังการ500นะที่แพงที่สุดในร้านนะ
เคยกินไข่ปลากับ ยำนี้นะแต่หนูกินแล้วแบบ
ครับ
จบแล้วนะคะ
ค่ะโอเคไว้มาใหม่นะ
สวัสดีครับ
ไม่มาแม่เดี๋ยว ไก่ก็ได้ จ้ามา
เอามากระปุกหนึ่ง
พอแล้วครับ ปลากรอบใหม่ๆเลยนะครับปลากรอบ ปลากรอบสดเลยอร่อยครับ 60 บาท
ประกบได้เด้อ
จ้า นี่คือกระทะของเรา
ไม่
ใช้ทุกอย่าง
ใช่แต่คือแยกสดกับสุก
จ้า
ไม่เหมือนตกสุก
โทษนะจ๊ะ 52 อันนะ500 26เนาะ27เลือกผักเลยจ้า27ครับคนนี้27 27ครับฮะ27มีไหม อ่ะ28 ครับ
เพิ่มอะไรไหม
28
ได้ไหมคะ
ได้ได้ กินกี่คนครับเนี่ย ครอบครัวใหญ่เนาะ ร้อนไหมป้ากบ
ฮะ
ร้อนมือไหม
ร้อนแต่ทน
<laughs> ร้อนแต่ทน
พอใส่ทุกอย่างจะ20แล้วตก
อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะฮะร้านป้ากบยำสามแซ่บนะครับสาขา ประชาราษฎร์บำเพ็ญ24นะฮะที่ห้วยขวางนะครับหาไม่ยากเลยนะฮะก็ search นะครับ ร้านป้ากบยำสามแซ่บสาขานี้นะฮะแล้วก็ เข้ามาในซอยประชาราษฎร์24อยู่ไม่ไกลจากเซเว่นนะฮะอย่าลืม
26วันไหน
26 ครับ
มาชิมฝีมือกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ
26 ยำหมึกสาย ไม่ล้านะจ๊ะเผ็ดกลางนะ
SunitJo Travel สวัสดีครับ